ด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการแยกสารในชีวิตประจำวัน รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยครูผู้สอนนายวันชัยหนักเกิด สำหรับผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามวีดิทัศน์การสอนและเกิดขึ้นภายหลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามประเด็นท้าทายนะครับ กระผมจะขอนำเสนอผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดดังนี้ครับ ตัวชี้วัดที่หนึ่งผลงานหรือผลการปฏิบัติเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น จากการจัดการเรียนรู้ของครู ซึ่งสามารถวัดได้จากแบบประเมินพฤติกรรมรายบุคคล แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รายบุคคล กิจกรรมที่สิบเอ็ดใบกิจกรรมที่หนึ่ง การแยกสารในชีวิตประจำวัน และแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนจะพบว่า นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจสามารถออกแบบการทดลองทำการทดลองสืบค้นข้อมูล และอธิบายการแยกสารผสมด้วยวิธีการต่างๆได้ นักเรียนจะสามารถบอกประโยชน์และข้อจำกัดในการใช้งานได้ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งเป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ครูผู้สอนได้ออกแบบและดำเนินการสอนโดยวิธีการ Active Learning โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ซึ่งการจัดกิจกรรมเรียนรู้ตามวิธีการดังกล่าวมีความสอดคล้องเหมาะสมกับการพัฒนาการของนักเรียน และบริบทของสถานศึกษาเป็นอย่างมาก เนื่องจากนักเรียน สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทั้งในและนอกห้องเรียน นักเรียนสามารถวางแผนออกแบบ หาวิธีการแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ ได้ด้วยตนเองโดยมีคุณครูคอยให้คำปรึกษา และสามารถพัฒนาต่อยอดนำกลับไปทำที่บ้านได้ ซึ่งมีความเหมาะสมคุ้มค่ามีประโยชน์ต่อผู้เรียนอย่างยิ่ง ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนให้ เห็นถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐาน Basic Skill ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน จากการที่นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมการทดลองตามกิจกรรมที่หนึ่งเรื่อง การแยกสารในชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถวางแผนออกแบบการทดลองแก้ไข ปัญหาสถานการณ์ โดยออกแบบวิธีการต่างๆ แยกสารผสมพร้อมทั้งนำเสนอหน้าชั้นเรียน ทำให้นักเรียนมีทักษะในการสื่อสาร มีทักษะในการพูด และมีทักษะในการเขียน และนำเสนออย่างเป็นระบบ นักเรียนได้ฝึกทักษะในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการทดลอง การใช้วิธีการต่างๆในการแยกสารผสมได้อย่างคล่องแคล่ว และมีความชำนาญในการทำการทดลอง และการนำเสนอหน้าชั้นเรียน และมีการออกแบบนำเสนอภายในกลุ่มด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิกัญญาทองนุ่มอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิโรจน์ จิตนุ่นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสกุลพัฒน์สมเล็งอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเดชะสิงห์ชู อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอการแยกสารในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์ของกิจกรรม การแยกสารต่างๆ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการแยกสารในชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถบอกประโยชน์และข้อจำกัดในการใช้งานได้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง แม่เหล็ก สอง ตะแกรง สาม ถาด สี่ จาน แม่เหล็กใช้ในการดูดสิ่งที่เป็นโลหะ ตะแกรงใช้ในการร่อนทรายออกจากวัสดุต่างๆ ถาดไว้ใส่วัสดุที่เราแยกได้เหมือนกับจาน ปัญหาในการทดลองนี้ ชาวนาทำรถพลิกคว่ำทำให้ข้าวเปลือกตกบนถนนทำให้มีวัสดุต่างๆปนกัน ขั้นตอนในการทดลอง เราจะใช้แม่เหล็กดูดสิ่งที่เป็นเหล็กหรือโลหะ สอง เราจะใช้ตะแกรงร่อนทรายออกมา ต่อไปจะหยิบเมล็ดข้าวกับถั่วเขียวออกจากกัน บันทึกผลการทดลอง เรามีวิธีการใช้แม่เหล็กดูดวัสดุสิ่งที่เป็นเหล็กหรือโลหะ วิธีการที่สอง การร่อนสิ่งที่ได้คือจะได้ทรายละเอียด สาม การหยิบออกสิ่งที่ได้คือได้เมล็ดข้าวที่ไม่มีถั่วเขียว ผลการอธิบาย เราจะใช้แม่เหล็กดูดโลหะหรือเหล็ก นอกจากนั้นเราจะใช้ตะแกรงร่อนทรายออกจากวัสดุต่างๆ
อย่าบังหน้า
และเราแยกเมล็ดข้าวกับถั่วเขียวด้วยการหยิบออก และสังเกตลักษณะทางกายภาพและบันทึกผล สรุปกิจกรรมในครั้งนี้ เราสามารถแยกข้าวสารออกจากวัสดุได้ด้วยการใช้แม่เหล็กดูด การร่อนและการหยิบออกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวชี้วัดที่สาม ผลงาน หรือผลการปฏิบัติสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการเรียนรู้ Cognitive Ability ตามวัย และลักษณะของผู้เรียนนะครับ จากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบสื่อสอหาความรู้ ห้า อี เรื่องการแยกสารในชีวิตประจำวัน จากการทำใบกิจกรรมที่หนึ่งเรื่องการแยกสารในชีวิตประจำวันพบว่านักเรียนสามารถออกแบบวิธีการแยกสารด้วยวิธีการต่างๆตามลักษณะของสารขนาดรูปร่างน้ำหนักและสี ให้เหมาะสมกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกแบบ นักเรียนสามารถวาง ออกแบบวางแผนการทดลองอธิบาย ขั้นตอนการปฏิบัติและนำเสนอหน้าชั้นเรียนได้อย่างสมเหตุสมผล ตัวชี้วัดที่สี่ ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงการบูรณาการและ ทักษะในการทำงาน Cross Functional Skill จากการทำกิจกรรมกลุ่ม การแยกสารในชีวิตประจำวันทั้งการออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนพบว่า นักเรียนแต่ละกลุ่มมีการวางแผนการทำงานร่วมกัน โดยแบ่งหน้าที่ตามความถนัดและความสามารถของแต่ละบุคคล มีการจัดสรรเวลาที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมชิ้นงานนะครับ วิธีทำนะครับมันจะบอกมาเป็นข้อๆเราใช้อุปกรณ์ในมั่งนะครับตัวแปรที่สำคัญตัวแปรต้นตัวแปรตามขั้นตอนการทดลองเราทดลองอย่างถ้าดีขั้นตอนทดลองนี้เรา บอกมาเป็นข้อๆและรูปแบบของการออกแบบวิธีการที่จะแยกสารเราเขียนมาเป็นข้อๆเหมือนกันนะครับเราทำเองทั้งหมดเลยนะครับเอาเริ่มเลยครับ